เกิดเป็นแมว มันดีแค่ไหนแล้วไอ้กี้เอ้ย ตื่นมาก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไร มีคนหาข้าวหาปลาให้กิน เจ็บป่วยก็มีคนพาไปหาหมอไปฉีดยา วันๆก็มีแต่นอน นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน เดินเพ่นพ่านไปมา ไม่มีเรื่องอะไรให้คิด ไม่มีเรื่องอะไรให้ทำ ไม่มีเรื่องอะไรให้รับผิดชอบ สุดแสนจะสบาย ใช่ไหม ไม่ต้องมาทำหน้าทำตา เกิดมาทำบุญด้วยอะไรนี่ฮะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เห็นทำมาหากินอะไรเลย ตั้งแต่ตัวเล็กๆร้องเงี้ยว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  จนเดี๋ยวนี้ ปีกกล้าขาแข็ง ฟังก่อน อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย หื เคยจับหนูได้สักตัวไหม ไม่มีใครมาบังคับให้ไปจับหนูเลย แมงสาบก็ยังไม่เคยเห็นจัดการได้เลย เห็นไปจับแต่จิ้งจก ขี้เกียจ ขี้เกียจก็ได้แต่หางมัน ดิ้งด็อกแดกด็อกแดก ตัวมันไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีผลงานอะไรเลย เสร็จแล้วก็มาขอขนมกิน ข้าวหมดก็มาเรียกร้องเรียกอยากกินข้าว นั่น ใช่ไหม ใครเรียก สาวที่ไหนมาเรียกอีกแล้ว ดูสิ อยากออกไปหาสาวแล้วใช่ไหม โอ้ย แต่ละวันเนี่ย ไม่เคยเลย นั่น ไป ไปหานอน เดี๋ยวสายๆจะมากวนใหม่